กับลาบงัว
เดี๋ยวยก
เลยนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับหนูในช่องพาแซ่บพานัวเด้อจ้า มื้อนี้กินลาบก้อย
เห็นหมดประเทศไทยหมดเลย
พร้อมครอบครัวจ้า ทุกคนเลย
กินลาบงัวเด้อ สายบ่มากินบ่สายเอ้ย
ไปโรงหมอนี่จ้ะ บ่แล้ว
ฮะ นำรถนะ หน่อยบ่แซ่บ
ถ้าเห็นไม่กินเป็นนะ นี่
มะเขือก็มีเนี่ย
เผ็ดเลยบัดนี้
กินไม้
มีหน่อยเอาแก้ววะ
ปึ๊บ
มันผักนี่บ่ คนนี่บ่ บ่กัน
ข่อยจะได้ออกโทรทัศน์ เอาโทรศัพท์น่ะ
ผักอย่างนี้นะ
ปลาย่างเนี่ย ปลาตากลมเลยเนี่ย
น้อง
บ่ได้กินเนื้อบ่คัก
จ้า
แซ่บๆ นำกัน
แล้วบ่ไหวติเนี่ย บ่เอาขวดให้ฉันน่ะ
มา มา ใส่หม้อให้ขวดจักหน่อย
นี่แหละพี่น้อง
ให้เขาอีกนะ
ครอบครัวใหญ่
แซ่บมันไม่มีบ้างสินะ
ครับ
โอ้โห นึกคือกันเลยแบบ
เห็นบ่กูตกอันนั้น กูมันเฮ็ดกูเรียกว่ามันอยู่ใกล้ๆ บ่แม่น
หยัง
เต็มแล้ว
มีไหนมึงเต็มจื้อลือเลยบัดนี้ อันนี้บ่ได้อัน บ่ทันได้เบิดอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง ครอบครัวใหญ่อีหลีผู้นู้นน่ะ
มีสองสามคนบ่ทันมา
ฮะ
บักกันมาบ่ล่ะ น้องแดง บักกัน
เพิ่นไปหน้าพุ่นว่าซั่น
เป็นน้อยอยู่
เออ มันไปหน้า โทรหาเล่าแหม่ว่าซั่น โอ้ ข้อยบ่มีเบอร์
ผู้ใหญ่บ่ยังไม่ผม
มาจ้า กินลาบเนื้อนำกันแซ่บๆ ก็ว่า
ฟังนะ
บอกแล้ว
กินเลย
อันนี้ของเขาหมดตัวนี่
บังหมอ
มันแพง
หมอนี่
ไม่ใช่
แกงเห็ดอยู่
แกงเห็ดนั่นน่ะบ่ เดี๋ยวนี้บอกมันบ่ได้แกง ก็มันบ่ได้เฮ็ด
แห้งเนาะ หมออีกสาวกัน
แกงโลด ที่มาเขาก็คุ้มเฮ็ดอันนี้ล่ะบ่ ไปใส่น้ำหม้อไว้ก็กินครับ มันคือสินั่นนี่
ใช่ ทุกคนเรียกเราหลาย
กินเลย นั่นเรียกกันกินเขา
เจ้าก็ยกอ่างของเขามาเป็นหยัง
เนาะ
กูซองมึงดูมึงเห็นกูบ่
เห็นเบิดทุกคนหมดแล้ว
บ่เห็นกูได้นั่งกันเนาะ
โอ้มึงเห็นกูเต็มๆอีห่ามเอ้ยเนาะ
เอาเจ้าก็จะไปเว้าใกล้เลยบ่
ตามมือ
เขากล้อง
เขาเบิดที่นั่น
เขาไม่ไปเห็นทั้งกู
มาได้กินลาบงัวแซ่บๆพูดออกกินลาบงัว แซ่บมันกัน
อีเจิงเลย
หลายคนมัน
เป็นครอบครัว
เด็กนี่เด็ก
ไม่หมดหนามากสิ
มันเสียงติ โอ้ย
ไม่ใช่ฝันคนหมด
เสียง
เป็นแกงหมักกันที่คุณมือเอาแหไว้
ต้องปูบดคู่ปลา
โอ้นำมาลิ้นไม่เข้าไปแกะด้วยมั้ย
เป็นจะได้แน่มีครับ
มาแล้วแม่หมูกำลังกินหรอกตอนนี้คือเขามา
นำไปเขาไปหน้า
เข้มเนี่ย
เริ่มจะ
น้องน้องน้องกันอยู่
นอนในห้องมั้ง
โอ้ก็นี่เราขับรถก่อนเขาว่า ว่าที่นั่น ท่านที่
ฮะ ไว้ จอดมากันไป
ก็เห็นมองหันเก่ง
ไปซื้อเนี่ยเลยไปแวะจอดมือเห็นเรา
โอ้ลูกเอ้ยเหียนเหียนเหียน
เอาละหันดา
มาไหม
คือขนมไปนั่งเนาะ
เทวดากูก็บินไม่เป็น
นอนเหลือเงินสิ
น้ำเราสีนึงตอนแม่พอแม่มาแต่เว้นอยู่
ตี 3นี่ใจมากขึ้น
ตี 3
เอามันไปใส่
อาหารเอ๋
อีพี่น้องต้มข่อยฮดบ่ตักไปสด
ตั้งให้มันยัง
กูละเฝ้าไปกิน
โอ้กระตั้งไว้อยู่นี่
เขาหนึ่งเลย
ของเป็น
บอกทำแม่
หลายลุงที่แต่
มีแกงเห็ดนำพี่น้อง เนี่ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
อ่ะ อ่ะ
มาแบ่งนะ แบ่งไปหนึ่งชิ้นนะ
ให้เลยถ้วย
มาแบ่งนะ
ทำนี่นี่
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาเปิดมาใส่เห็นได้
เอามา
นี่เด้อผู้อยู่เบื้องหลังแม่ครัว แซ่บบ่ยายนาค
แซ่บ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันเนี่ยนี่
มาเด้อพี่น้องทั้งหลาย
น้ำคุณเลย
มากินลาบงัวนำกัน
ต้องแซ่บ ลาบเนาะ แกงเห็ด
มื้อนี้หลายคน
หลายมื้อนี้
ปิ้งปลา
ลูกเต้ามายาม
แรกเขาจังกินอันนั่น
มีเทิงแกงเห็ด มีเทิงลาบงัว มีฮอดซอยจุ๊ไปเด้อพี่น้อง
มีสุอย่าง
มีปิ้งปลานำ ขาดแต่ตำบักหุ่ง
มันบ่มาง่ายดอก ไปเลย มากินนำกัน
จ้า นี่
หำ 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 บักหำ
แล้ว
หำ มา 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 มา
เฮ้ย
ฮะ
มันฮู้จักแล้ว
ฮู้จักแล้ว มาแต่หน้า
แล้วมาแต่หน้า
มันมาแต่ผม
บ่แล้วมันมาแต่
มา มา
เมียนบอกมึงมา
มาแต่มา
มันมาแต่ทางผมด้วย
แม่นอยู่ ไอ้เมียว่ามันบอก
โอ้ นี่ที่เฮ็ดร้านอาหาร
มากัน
ไป
โอ้ย พอว่านั่นนี่จ้อย เอาเขาไปสารไปส่ง
บ่เห็นซ้ำมันแต่
ไปรับไปหยัง
เอากัน
โอ้
ย่างคนเบิ่งกู
นี่ ครอบครัวอบอุ่นพี่น้อง ว้าด แม่แดงคือผู้งามแท้วะ
เตี้ย มา มา
คุยคำใหญ่
ๆ คุยคำใหญ่ๆ เพิ่นเด้อ คำใหญ่บ่เป็น
แล้วพ่อเขาว่าอิหยังก่อน ให้มาเว้าเนาะ
ประสานเบิ่งกล้องนำแน่
แล้วพ่ออีแอมบ้าน เอ๊ะ แต่อันเพิ่นสร้างช่องยูทูบเพิ่นนี่พ่อละคนว่าเนาะ
จับจับ
ตายมาสิ
เอานี่
ถือว่าป่า
ใส่สามเส้นได้ 2 โล
ผู้อยากอายกล้องก็มีเด้อพี่น้อง
บอกเขาเจ้าแน่นะ
บอกกล้องไปไหน หวัดดีกล้อง
อีนิงหวัดดีจ้าแน่นิง
หวัดดีแล้ว
หวัดดีจ้า
ดีไหม
อันนี้ใส่บ่ดีเลย บอกกันเฮ็ดตัวไงแล้ว
บ่ดีบ่ลูก
มันเม็ดดีเขาแล้ว ลูกมันว่าวัดดี
มันได้หลายนาทีแล้ว
9 นาที
เอาจักนาทีสิ
10
เอา 10 นาทีพอเด้อ
น้ำมันเว้ย
ต้มเองแล้วมันต้มยังต้มน้ำมันครับคน
บ่เข้มข้น
ไปการที่เนื้อก็มันห่างเลยเนาะ ขอได้ก็เกลือก็มันคือ
นี่แหละจ้าพี่น้อง ครอบครัวใหญ่บ่ทันได้มาเบิดอยู่เด้นี่
รถอยู่แค่นั้นเลยคือคุยว่ะ
กล้วยไปเลี้ยงกล้วยบ่
เอาบักพร้าวกับบักหุ่งไปไปไงนะตำวัดนี่
เอาไปต้นได้เลยว่าไปพ่อแม่คุ้มบอกไปที่นั่น พอแล้วมันคิดไปได้แล้ว
เมื่อวานนี่เนาะ กูเห็นบักเติ้นนอน เมื่อคืนวานกูเห็นบักเติ้นนอน กูนึกว่าอีหนิงเนี่ย ผู้น้อยผู้หยอดทั้งหลายเลย แย่มากๆ เลย
เอาพ่อใหญ่อิ่มแล้วติ เอาอิ่มแล้วก็บอกพี่บอกน้องได้บ่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ลุกไปเลยแม่พี่น้อง
อิ่มแล้วเนาะ โอ้ นั่งรีคือปันหมาถูกปะ พี่มานั่งหลังงูได้จับก่อนแล้ว
ไม่ดีผมเมื่อไหร่ขึ้นมา กินได้
มาเหรอ
เป็นกินได้เนาะ
จะดูไทยดีไหม
เบิ่งน้ำหน้าก็ฮอดบ่มีน้ำ
ของเราไม่ได้มีน้ำ
คนแก่ตำรวจมันน่าจะยังตรวจหมดเลย
ทางเฮาก็ตกอยู่ แต่ว่าบ่ตกแฮงคัก
ตกแฮงเลย
อาจจะเมือเฮือนก่อนติ ให้ก็ได้เมือเฮือนก่อนบ่
โอ้โห นี่เห็นเนาะ มาแต่หน้าเดี๋ยวนี้ไหม
เนาะ ไปนั่งไปเอิ้นเจ้าค่ะ นั่งวัดก็ไปหน้า
นั่งเลยมาท่วม ได้เฮียไปหน้าไปกินเบียร์สองขวดนะ
แต่พ่อพี่นางว่าไปกระโดดเลยได้อาบมาเทียแต่พ่อมันบอก
ไปที่รถ
อ้อมกินครับ รู้จักบ่ บ้านเฮามีบ่
โอ้ รู้จัก
เดี๋ยวครับพี่เด้อ
เฮ้ย
ภูเขา
เป็นทำไมภูเขา
เอาเย็นมันที่เขาบอก
มันจะบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์อันช่องฟ้าพาแซ่บพานัวในเด้อจ้า อิ่มแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง